วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันสำคัญของประชาชนชาวไทย เพราะเป็นวันที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติเกิดขึ้นพร้อมกัน การเลือกตั้งคือการที่ประชาชนใช้สิทธิ์ของตนเอง เลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณากฎหมาย และตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ส่วนการออกเสียงประชามติไม่ใช่การเลือกบุคคล แต่เป็นการที่ประชาชนแสดงความเห็นชอบโดยตรงต่อประเด็นสำคัญของประเทศ สำหรับครั้งนี้เป็นการออกเสียงเพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่ เกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในการไปใช้สิทธิประชาชนควรเตรียมหลักฐานแสดงตนให้พร้อม เช่นบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานทางราชการอื่นตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อใช้ยืนยันตัวตน ณ หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจะได้รับบัตรลงคะแนนทั้งหมด สาม ใบ ใบแรกสีเขียว เป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ใบที่สองสีชมพู เป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ เมื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งครบเรียบร้อยแล้ว จะต้องแสดงตัวอีกครั้ง เพื่อรับบัตรออกเสียงประชามติสีเหลือง สำหรับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผู้มีสิทธิ์จะได้ใช้บัตรทั้งสามใบนี้ เพื่อแสดงเจตนาของตนในแต่ละกระบวนการ ภายใต้กติกาที่กฎหมายกำหนดให้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิ์ทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สิทธิถ้าไม่ใช้ก็เหมือนไม่มี